จะมีการไลฟ์ในช่วงปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นต่างๆด้วยนั่นเองนะครับเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะครับไปเที่ยวกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับมีสถานที่แนะนำนะครับก็คือ The Mall นั่นเองเพราะอะไรเพราะว่าเขาทุ่มเม็ดเงิน สองหมื่น ล้านบาทนะครับในการปรับปรุง The Mall ทุกสาขาเลยนะครับให้เป็น The Mall Life Store นั่นเองนะครับจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ โฉมใหม่ The Mall ภายใต้คอนเซปต์ A Happy Place to Live Life นะครับชีวิตที่มีความสุขทุกครอบครัว ประเดิมสาขาแรกที่งามวงวานก่อนนะครับจัดงานเฉลิมฉลองโฉมใหม่ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ The Mall Life Store งามวงวานสุดอลังการตระการตากับสุดยอดกิจกรรมนะครับแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นยิ่งใหญ่แห่งปีเนรมิตพื้นที่ต้อนรับพันธมิตรทางธุรกิจศิลปินดาราเหล่าเซเลบริตี้ระดับท็อปทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงบุคคลที่มีชื่อเสียงจากหลากหลายวงการนะครับที่มาร่วมเดินเฉิดฉายอวดโฉมบนพรมแดงอย่างเนืองแน่นเลยนะครับตื่นตากับโชว์การแสดงเปิดงานที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยเข้าสู่ความมหัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยหมู่มวลดอกไม้นักระบำปลายเท้านักกายกรรมนางแบบนายแบบนะครับแล้วก็นักแสดงมากมายครับโดยมีคุณลิเดียคุณแมทธิวดีนะครับมาพร้อมกับลูกๆครับน้องดีแลนแล้วก็น้องเดมี่แล้วก็ยังมีศิลปินสี่โพธิ์ดำก็คือคุณแก้มวิชญานีคุณโดมจารุวัฒน์คุณกันนภัทรแล้วก็คุณตั้มวราวุฒินะครับที่มาร่วมสร้างความตระการตาส่งมอบความสุขความสนุกสนานในแบบจัดเต็มทุกพื้นที่เลยนะครับคือตอนนี้เนี่ย The Mall Life Store งามวงวานเขาเนรมิตพื้นที่กว่า สามแสน ตารางเมตรภายใต้ภายใต้แนวคิด Greenhouse ก็คือรังสรรค์ความงดงามของธรรมชาติให้สอดคล้องกับการใช้ชีวิตของคนเมืองในทุกมิติจะมีโซนไฮไลท์ต่างๆนะครับให้ได้สัมผัสประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความงามก็คือ Beauty Hall จะไปพบกับเครื่องสำอางแบรนด์ชั้นนำระดับ World Class กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แบรนด์ไม่ว่าจะเป็น Chanel Dior ตระการตาแบรนด์เสื้อผ้าระดับโลกนะครับไม่ว่าจะเป็น เอช แอนด์ เอ็ม Uniqlo พร้อมกับพบสินค้าแบรนด์ชั้นนำจาก Sport Mall Power Mall Watch Gallery นะครับ Watch Galleria B-Trend Kids Planet The Living และ Gourmet Market นั่นเองนะครับคือช็อปได้ทุกหลากหลายไลฟ์สไตล์เลยนะครับพลาดไม่ได้นะครับกับอาณาจักรอาหารที่ครบครันตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของครอบครัวในสามพื้นที่สามสไตล์พร้อมพบโปรโมชั่นฉลองโฉมใหม่ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ต่อเนื่องแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปีหน้าไปกันได้นะครับที่ The Mall นะครับก็เนี่ยปรับโฉมใหม่แล้วนะครับโดยเริ่มต้นก่อนเลยนะครับที่สาขาแรกงามวงวานครับ
ค่ะ ทีเอ็นข่าวเช้าพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้ามาติดตามความคึกคักของโครงการคนละครึ่งกันค่ะเห็นบอกว่ามียอดใช้จ่ายทะลุไปมากกว่า สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทแล้วผู้ใช้สิทธิ์ไปมากกว่า เก้าล้านห้าแสน คนแสดงว่ายังไม่ครบ สิบ ล้านสิทธิ์ใช่ไหมคะมีแว่วๆว่าจะเปิดเก็บตกรอบสี่ด้วยเดี๋ยวสักครู่มาติดตามรายละเอียดกันค่ะ
คอลล่าห้าร้อย plus ของขาวละออ มีคอลลาเจน grape seed extract วิตามินซีและ E
คอลล่าห้าร้อย plus จัดว่าดี
เลือกคุณภาพเลือกขาวละออ ยาแคปซูลกระชายดำขาวละออ
มีกระชายดำโยไม่รู้ล้มหมากระทืบโรง
เลือกคุณภาพเลือกขาวละออ
เพื่อร่วมขับเคลื่อนประเทศไทย